สวัสดียามเช้าอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆ ทักษะภาษาไทยมาแล้วจ้า วันนี้นะคะคุณครูก็ยังอยู่ในเรื่องราวของการทบทวนคำศัพท์กับกิจกรรมโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเปิดไปหนังสือหน้าที่ 17 นะ มีคำศัพท์อะไรสนุกๆมาทบทวนกันบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ คำศัพท์ที่ 1 ก ว อา ด กวาด กวาด กวาดในที่นี้ก็คือการกวาดบ้านนั่นเอง เด็กๆลองสะกดเองสิคะ เยี่ยมมากๆเลย คำศัพท์ที่สองค่ะ คำว่า คลาน คลาน มาสะกดกันค่ะ เวลาเด็กๆสะกดอย่าลืมใช้นิ้วชี้ตามมานะ คอ ลอ อา นอ คลาน คลาน เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูคำต่อไปกัน คำว่าอะไรคะเด็กๆดูรูปนะ เก่งมากเลย คำว่า กราบ สะกดกันค่ะ ก รอ อา บ กราบ กราบ เด็กๆลองสะกดเองสิคะ เยี่ยมเลย คำต่อไป คำว่า ปลูก ปลูก มีคำว่า มีตัวอะไรบ้างมาสะกดกันค่ะ ป ลอ อู ก ปลูก ปลูก เยี่ยมเลยค่ะ ลองมาดูคำสุดท้ายประจำวันนี้กันค่ะ คำว่าอะไรคะเด็กๆดูรูปภาพสิ โกรธ โกรธ เก่งมากเลย มาสะกดกันค่ะ ก รอ โอ ทอ โกรธ โกรธ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองสนามจริงกันค่ะ ฝึกสมองประลองปัญญากับการโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำ เด็กๆเตรียมดินสอให้พร้อม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาค่ะ ภารกิจของเรา นั่นก็คือการโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำ ภารกิจแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการอ่านคำ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่า เอ๊ะ เจ้าคำนี้ต้องโยงไปหาภาพใด มาเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ ใช้นิ้วชี้เหมือนเดิมนะ ก ว อา ด กวาด กวาด เอ๊ะภาพไหนคะ คุณครูยุ้ยเจอแล้วค่ะ นี่เลยเด็กน้อยกำลังกวาดบ้านอยู่ เด็กก็โยงเส้นไปหาภาพเด็กกำลังกวาดอยู่ มาอ่านคำที่สองกันค่ะ คำนี้นะ ชี้ที่คอควายเลยค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ คอ ลอ อา นอ คลาน คลาน นี่เลยค่ะ เด็กน้อยน่ารักกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปไหนก็ไม่รู้ คำที่สามค่ะ คำนี้นะ ชี้ที่กอไก่ค่ะ กอ รอ อา บอ กราบ กราบ อยู่ไหนนะ ภาพสุดท้ายเลยค่ะ ตรงนี้ โยงเส้นมาหากันเลย คำต่อไป คำนี้นะคะ ชี้ที่ปอปาค่ะ ปอ ลอ อู กอ ปลูก ปลูก นี่ค่ะ เด็กผู้ชายกำลังปลูกต้นไม้อยู่โยงเส้นไปหากันเลย และคำสุดท้ายคำนี้ค่ะ ก รอ โอ ทอ โกรธ โกรธ นี่เลยค่ะ เหลือภาพสุดท้ายแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย มีทั้งหมด 5 คำศัพท์ด้วยกัน ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้ก็ครูยุ้ยเคยทบทวนไปแล้ว ไม่ยากนะคะ ไปลองทำกันดูนะ
เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่านและทบทวนคลิปวิดีโอคุณครูอย่างสม่ำเสมอทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ